สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาผสมอาหารให้เป็ดให้ไก่เด้อจ้าก็สิมีหัวอาหาร ตามที่เรามีแล้วก็ข้าว ข้าวที่เรา หุงไว้แล้วก็ แล้วก็เผื่อไก่เผื่อหมาเผื่ออิหยังนำ ก็เอามาผสม มาผสมกัน ให้เป็ดกับไก่เด้อจ้า ไปแล้วแล้วไปให้อาหารเป็ดกับไก่ด้วยกันจ้า ปิ๊บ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  โอ้ตาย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  ตาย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  ไปแล้วไปแล้วปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ไป ไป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  ไป ฝนยังบ่หยุดตกเด้อจ้ะพี่น้อง ยังตกอยู่คือเก่า ให้อาหาร เป็ดอาหารไก่ท่ามกลางสายฝนอีกแล้วมื้อนี้ พี่น้อง แยกให้เพิ่นกัน ให้อาหารเป็ดอาหารไก่ท่ามกลางสายฝนอีกแล้ววันนี้ ฝนตกปรอยๆสวนก็บ่ได้เข้า ฝนตกลิ้นงีงีว่าซั้น ต้นหลิวพี่น้อง สูงแฮง อ้าวมะยมเข้ามา มะยมเข้ามา อืม บรรยากาศยามเช้า อยู่สวนจ้ะ ชมไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามช่องป้ากะลุงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงนำเด้อจ้าสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันเด้อจ้าคลิปแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ